สวัสดีครับ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ขอนำเสนอหลักสูตรใหม่ เป็นหลักสูตรปริญญาโท สาขาวิทยาศาสตร์ ข้อมูลชีวการแพทย์ โดยจะทำการเปิดสอนในภาคปลายเดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ หลักสูตรนี้เป็นความร่วมมือระหว่างวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยคณะสาธารณสุขศาสตร์ และคณะวิทยาศาสตร์ โดยมีแบบแผนการศึกษาให้เลือกถึง สอง แบบ ไม่ว่าจะเป็นแผนก แบบกสอง และแผนข โดยที่แผนกสำหรับนิสิตที่เลือกทำวิทยานิพนธ์ ส่วนแผนขสำหรับนิสิตที่เลือกทำการศึกษาค้นคว้าอิสระครับ โดยจะมีวิชาเอกบังคับ และวิชาเลือกที่มีความน่าสนใจให้นิสิตเลือกอย่างมากมาย ซึ่งวิชาเอกเลือกนี้แบ่งเป็นสองสาขา ประกอบด้วย หนึ่ง สาขาวิชาทางชีวการแพทย์ พันธุศาสตร์ สาธารณสุข และระบาดวิทยา สอง สาขาวิชาทางวิทยาศาสตร์ข้อมูล โดยประยุกต์ความรู้ทางด้าน คณิตศาสตร์ สถิติ และคอมพิวเตอร์ ซึ่งผู้สำเร็จการศึกษาสามารถทำงานได้ในหลากหลายกลุ่มอาชีพ เช่น อาจารย์ นักวิชาการ หรือนักวิจัย ผู้บริหารสารสนเทศสุขภาพ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนด้านสุขภาพ นักชีวสถิติ โปรแกรมเมอร์ ผู้จัดการข้อมูลด้านสุขภาพ สาธารณสุข ชีวการแพทย์ นักธุรกิจด้านการบริหารจัดการและวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ นักวิจัยการตลาดด้านเวชภัณฑ์ และอุปกรณ์การแพทย์ ในส่วนคุณสมบัติของผู้เข้าศึกษานั้น หลักสูตรนี้ได้เปิดกว้างให้กับผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี หรือเทียบเท่าสาขาวิทยาศาสตร์ทุกสาขา รวมถึงผู้สำเร็จการศึกษาในสาขาวิชาชีพทางการแพทย์และสาธารณสุข ตลอดจนสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องก็สามารถมาเรียนรู้กับพวกเราได้ครับ โดยค่าธรรมเนียมการศึกษาตลอดทั้งหลักสูตร เพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท หลักสูตรจะเริ่มเปิดรับสมัครในเดือนธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ การเดินทางมายังมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีความสะดวกสบาย โดยมีรถไฟฟ้า บี ที เอส มายังสถานีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยใช้ทางออกที่หนึ่ง เพื่อเข้ามาที่มหาวิทยาลัย และจะมีรถรับส่งจากสถานีรถไฟฟ้ามาที่คณะวิทยาศาสตร์ โดยใช้รถบริการสายที่หนึ่งครับ สนใจสมัครหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับ หรือจะติดต่อทางโทรศัพท์เบอร์ ศูนย์ สอง ห้า หก สอง ห้า สี่ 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 ต่อ หก สี่ หก หนึ่ง แปด สอง หรือ หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง หรือจะเป็นที่อยู่อีเมลด้านล่างนี้ครับ แล้วเจอกันนะครับ